น
อืมเยอะ
มี FC มารับไปเลี้ยงสองสาวโอ้
อืม อืม
นะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวต้องขอใบบุญพึ่งใบบุญไปด้วย
แต่ไม่รู้นะถ้าพี่แดงไปบางทีเจ๊เขาชวนพี่แดงก็ได้
เอ้ ยได้ได้ได้
นะ
เออ
อ่า
เจ๊
เต้มา
เจ๊คนไหนเนี่ย
เอ้าไม่บอกมาเดี๋ยวค่อยพูด
เออรอดู ก็คอยลุ้นกัน
ที่อยู่ที่ไอ้มุกดาหารเปล่า
เออรอลองลองลุ้นลองลุ้นวันที่ไปเห็นไหมที่ไปกับค่อยวันนั้นน่ะ
ไม่ใช่ หึ
คนที่ไปกับค่อยวันที่มุกวันนั้นน่ะ
ที่มุกดาหารคนไหนวะ
เออ
คนนี้ไม่ถ่ายคลิปนะ
หึ
ถ่ายเยอะ
ไม่ถ่าย
ไม่ให้ถ่ายป่ะ
อืม
เออ
โอ้หน้าตามีไอ้ที่เขียนเลยเว้ย
หึ
โอ้ยมีมันมีตั้งนานแล้วเนาะถ่าย เออในคลิปพี่แดง
เอ้ย พี่แดงก็นั่ง
นี่คลิปสาวๆมารวมกันอยู่ฝนตก
อืมใช่เอาเลย
ย่าหนิงก็ขายหอยหมดแล้ว
อื
เหรอ
วัน
ม
อ่า
ขายหอยหมดแล้ว
คิดดู
ขาย
จะสัมภาษณ์ย่าหนิงว่า
หอย
อืม
ย่าหนิงคิดยังไงถึงได้ไปขายหอยอะ
อ๋อเหรอก็คงจะลำบากกันแหละเนาะ
อืม
อ่า
มันคือเป็น
อืม
อ่า
วิถีทางสุดท้ายแล้วอะที่จะต้องทำ
โอ้ยมันเป็นอาชีพเดิมอาชีพเก่า
<laughs> เออ อาชีพเดิมนะ
เอาผมไม่รู้
อ๋ออาชีพ
อือ
ผม
เก่า
หือ
ไม่รู้เลยนะว่าย่าหนิงเนี่ยสมัยก่อนเคยขายหอยมาก่อนผมไม่เคยรู้เลยนะ
อืม อ่า
ด้วย
ว่าประวัติไม่เคยรู้เลย
ขายหอย
อื ม
ก่อนน่ะโอ้โหย
เล่ไปขายทั่วไปหมดเลยหรือยังไง
ใช่
เอาพี่แดงเนี่ยไป
หอยเดือก็ขาย
ถึงว่า
พี่
หอยเก็บ
ว่าแถว
แดง
ก็ขายหอยหอมก็
แม่
ลงไป
ขาย
ถึงว่าแถวเนี้ยไม่เคยขายแต่ไปขายที่อื่น
อืม
โอ้แถวนี้คนรู้กันเยอะเนาะ
อืมหอยก็
คน
อืม
ขาย
รู้กันเยอะว่าพี่
นะ เออถ้าใครจะ
ขาย
ว่าอัน
เอาก็ซื้อเอาได้เนาะเออ
อืม
ว่าย่าหนิงขายหอยมาตั้งโดนแล้ว
นะ
อืม
20 ปีละขาย
อืม
อืม
หอยมา
ถามยายเนี่ยถามนี่
เนาะ โอ้โห
นี่ถามไหมคะ รู้ประวัติหมดเลย
นะ
จริง
อืม
โอ้ประวัติไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
ไปวัดไม่ธรรมดาธรรมดาที่ไหนละใครที่ได้ขายหอยอ่ะ
อืม นะ อืม
คนมีบุญนะได้ขายหอยอ่ะ
อืมเรา ไม่จริงๆเขาไม่เปิดเผยแต่นี่เขาเปิดเผยชัดเจนไง
อืม
เอาก็นี่แหละ
เปิดเผยอะไรไม่มีความลับเลยเนาะ
อืม นะ
ขายหอยใครก็ขายได้แต่มัน
ไม่
อืม
เป็นบางคน
ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าประวัติย่าหนิงเคยขายหอยมาก่อน
อืมนี่เขารู้นี่เขารู้
อืมนะ อืม
ถามเลยนี่นี่
อืมผมไม่เคยรู้ไง
อืม
เพราะย่าหนิงไม่เคยผมก็ได้ยินแต่
ตีหนึ่งตีสองลุกไปขายหอย
แม่พีแม่เพอเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยสมัยก่อนเขาเคยขายนะโอ้เหรอ
แต่ก่อนนะตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นไปขายหอย
อืม เหรอ
ส่งแม่ค้าอืม
อื ม
เขาไปนู่นน่ะลาวนู่นน่ะเขาไปเอา
ยกไปนะ
หืม
ของจากลาวมา
เข้าไปเอาของไปเอาหอยที่ลาวเว้ย
หนึ่ง
แน่แม่นบอก
อืม
ไปซื้อ
บางทีก็นู่นได้ไม่ใช่เรานะ
อยู่ไหนแถวไหน
ไอเขามาส่งที่สระแก้ว
โอ้
มีไปเอาสระแก้ว
หอยนี่มาไกลว่ะ
อืม
อืมหอยจากต่าง
ไกล
โอ้โห
ประเทศเลยเหรอครับ
หอยมาจากต่างประเทศ
อืม
อือหื
สระแก้วเขามาส่งไอ้ก่อน
อ
อ่า
พี่แดงหอย
เขาเลี้ยงนะเนาะแต่ก่อนน่ะ
อืม
ไม่ มันไม่ได้เลี้ยงนะมันอยู่ภูเขาเหมือนเราเลยแต่มันเยอะ
อืม นะ
อืม
อืม
หอยเกล็ดนะบ่
อืม
ตัวหน่วยใหญ่ไหม
อื ม
ไง
โอ้โหเจ้าขายโลนึงละ50
มันเยอะ
บาทมา
ไหมโล150
คิดดูว่าแกขายหอยจนฐานะแกดีขึ้น
ใช่
จนผอม
อืม อืมเนาะ
อืม
ขายหอยจนผอมพี่น้อง
อืม
โอ้โห
ดู
ขายหอยจน
ลำบากลำบนขนาด
นี่วัน
ผอม
นั้นเนาะอืม
นี้ยายเอาชุด ใส่ให้ได้เลยคิดว่าจะใส่ไม่ได้แล้วพอเขาเห็นปุ๊บใส่ได้ยายแม่นบ่
อืม อืม อืม
อืม
อืมอืม
ถ้าใส่ได้เอาไปเลยก็เอาไปเอามาก็ใส่ได้จริงอะ
ก็เลยได้เลย
ไปขายหอยจนผอมคิดดูสิ
อืมนะ
หน้าตายคิดดูสิไปขายหอยจนผอม
อืม
เนี่ยค่อยอ้วนแล้วเดี๋ยวต้องไปขายหอยเกล็ดละ
อืม
เจ้าต้องไปขายหอยเกล็ดนะเหมือน
อืม
เออ
ย่าหนิงนะ
อืมยาผอม
อาจจะได้ผอมลงเนาะ
หอย
อืม
อืม
นะมันมีเกล็ดนะ
ผอม หอยมันมีเกล็ด
หอยไม่ได้มีขนนะมันมีเกล็ดเด้อ
อืม เออ
เอ้ยพี่แดงคิดอะไรของพี่แดงเอ่ย
อืมผมจะไปคิดอะไรล่ะผม
นะ
ว้
ยังไม่ได้พูดสักคำเล
พี่แดงคิดว่าหอย
าว
ย
อะไร
ไม่ได้คิดอะไร
คุณไม่ได้พูดจะคำได้ไงคุณพูดบอกว่าไม่รู้นะว่าย่าหนิงนี่เคยขายหอย
อืม ก็พูดว่าขายหอย ว่าผมจะไปรู้ได้ไง
ไม่ได้พูดจะคำได้ไงวันนี้พูดแล้วต้องรับผิดชอบด้วยเนาะ
อ้าวผมก็พูดแค่นี้ไง อืม
อื
แม่
ม
อืม
ก็เพิ่งมาอยู่เนาะเพิ่ง
ใช่
นี่ผู้ชายคน
รู้
เขาเพิ่งรู้อ่ะ
เดียวนะ
หอยอะไร
ผู้ชายคนเดียวนะอยู่นี่นะ
อืม
อืม
อันนี้3 คนนะลุมนะ
อืม
อ้าว
อืม
ไม่ได้อะพี่แดงอ่ะ
นะ
หอยนี่หอยนี่หอยนี่ต้อง
ก็เขาเสนอ
หอยเกล็ดหอย
มี
ขายให้
หอม
ระดับ
อยู่เนี่ย
หอยยัง หอยย่าหนิงนี่มีเกต
คนมีระดับ คนมีระดับนะต้องซื้อกิน
อืม
คนมีระดับถึงได้จะซื้อ
ได้
นะ
กินได้หอยนี่ไม่ได้ธรรมดา
ราคาแพง
นะ
มันจะมีกลิ่นหอมนะ
เขาไม่กล้าซื้อ
อืม
อืม
ก็วันนั้นบ่าวต้นเขารูปอยู่
คน อืม
เขาจับหอยอืม
รูปหอยนะ
อืม
เขาบอกโอ้โห
แค่รูปเฉยๆมันไม่ได้อิ่มท้อง
มันสะอาดหรือเปล่าอืม
สะอาดล้างทุกวัน
เหรอ อืมดีแล้วล่ะ อืม
นี่บอกต้นเลยบอกว่าไม่ต้องรูป
อืม นะ
รูปนะมันไม่อิ่มท้องต้องกินด้วย
โอ้โหจะกินหอยด้วยเหรอ
เอาก็กินดิ
อื
เขาซื้อไปอะไร
อืม
มนะ
หอยเขาต้องซื้อไปกิน
นะ
แม่นบอยาหนิง
อืม
อืม
เราซื้อไปกินสิหอยก็ไปต้มกิน
ใช่ บอกคุณต้นเลยบัดนี้ไม่ต้องลูบหอยอ่ะ
นะ
แกงใส่หน่อไม้ยิ่งอร่อยนะ
อืม
อืม
หอยแบบนี้
อืม แกงใส่ไม้ก็ใส่สารด้วย
อืม
อืมมันจะ
แต่มันไม่มี
ใช่
หอม
สารเฮ้ยสารมุกเว้ยเฮ้ยตอนนี้
อืม สารมัวก็จะได้คุยไปฉีกสารไป
อืม
โอ้ต้องขึ้นไปได้ป่าวะ
อืม
อืม
ไม่ได้หรอก
ตายชิบหาย
อืมค่อยว่าจะขึ้นอยู่
พี่แดงขึ้นไป <laughs> วันนั้นนะยายก็เข้าไปดูคลิป ย่าหนิงพี่แดงทับภู พี่แดงว่าแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ขออะไรอ่ะผม
ขึ้น
ขอออกซิเจนนะ <laughs>
อืม
ผมขอออกซิเจนได้ไหมย่าหนิง บ่สู้ย่าหนิงเลยผู้ชายทั้งสองคนอ่ะ
อืม
อืม
คิดดูดิ
ยาหนิงแกแข็งแรง
อืม
อืม
แกฟิตอยู่ร่างกายแกถ้างั้นแกจะไปเล่ขายหอยอยู่ได้ไง
ก็ใช่ไง
อืมก็ร่างกายไม่ดีอ่ะ
เนาะย่าหนิง
อืม
หอยค่ะหอยหอยค่ะหอยโขงหอยขมหอยหอมค่ะ
อืม
หอยหอมหอย
อืม
หอยหอมมีเลยนะพี่แดงหอยหอม
หอมอ้วนๆขาวๆจ้า
ก็มาวันแรกแกก็จอดรถปุ๊บแกก็เรียกให้มาดูหอยก่อนเลยขั้นแรกอ่ะอืม
อืม
เปิดตูดรถให้ดู
อืม
อืม
หอย
อืมทำไม
เอา
เปิดกระโปรงเปิดกระโปรงให้ดูหอยอ่ะ
เดี๋ยว ยานิง
อืมหืม
ยานิง พี่แดงรู้จักไหมหอยหอม
ไม่รู้
อืม
พี่แดงต้อง
พี่แดงจะรู้หอยอะไรรู้แต่หอย
พี่แดงต้อง
ผมก็ดูว่าเอ๊ะมันล้างหรือเปล่าแต่มันหอยหอม
ขม พี่แดงรู้แต่หอยจูบ
ไม่พี่แดงต้องรู้ดิว่าหอยหอมมันเป็นยังไง
อืม นั่นน่ะเดี๋ยวผมก็ไม่กล้าไปดมใกล้ๆเนาะ
อืม โอ้ยคุณต้องไม่ต้องไปดมดอกหอยนะ
อืมนะ กลัวมันจะกิน
ถ้าหอยหอมนะไม่ต้องดมเลยเพราะว่าถูกกินนี่หอมชุยมาตั้งไกล
เนอะ
แน่นถูกต้อง
โอ
เออ
ถูก้ต้อง
ก็เขาเรียกว่าหอยหอมอยู่แล้ว
ยิ่งแกงยิ่งหอมเนาะ
เออยิ่งแกงนี่โหคุณฮอต
นะ อื
เตะดังปุ้งปุ้ง
ฉลบ
ม
เพราะว่าความ
เลย
ก็
หอมของหอย
เขาบอกล้างมาแล้วไปดมได้เขาบอกอื
อืม เออ
อันนี้นะไม่ต้อง
ม
เราต้อง
ล้าง
ก่อนจะไปขายก็ต้องล้างสิ
เนาะ
ถ้าเราก่อนเราจะกินนะถ้าอยากให้อร่อยเราต้องให้กินเหยื่อ
อืม
แช่
มะพร้าว
อืม
เหยื่อมะพร้าวแล้วก็ไม่งั้นก็กินลำอ่อนมันจะ
อืม อืม
โอ้โหสุดยอด
อร่อย
อืมอืม
เนาะอ้วนบึกเลยหอยอ่ะ
ใช่
อืม
มา
แค่ล้างอย่างเดียวมันไม่อร่อย
อวบเลยอ่ะ
อืม
ถ้าล้าง
อืม
เพราะฉะนั้นนะพี่แดงต้องไปเรียนรู้ว่าหอยหอมมันหน้าตาเป็นยังไง
อย่างเดียวไม่อร่อย
ดูแล้วพี่แดงเห็นแล้ว
ไม่รู้ผม ก็มาดูเฉยๆแต่ไม่ได้ไปจับดูไม่ได้ไปดมดูด้วย
อันนี้นะไม่ต้องจับเลยดู
อืม
นี่มันต้องจับเลย
เออ เดี๋ยวหาว่าไม่ได้รับอนุญาตไปแอบดมหอยเขา
จับเลยดมเลยใครจะว่า
อืม นะ
โอ้ยไม่ซื้อไม่ว่าจับได้ดมได้
ก็ต้องถามเจ้าของ นะ
นี
อืม่
เนาะ
เออ
นะ
เออ
กลัวมันกัดเอาเลย
ฟังเอาเด้อหูนะไม่ซื้อไม่ว่าจับได้ดมได้
อืม นะ
เออ
กลัวมันจะกัดเอาด้วยไม่ใช่เหรอ
มันจะกัดได้ไงมันไม่มีปากหอยอ่ะ
อืม น้อยไปสิมันจะกินของได้ไง
ถ้าไม่เอามือไปอัน
เอามือไปจับจับอืม
เปิดปากมัน ถ้าไปจิ้มอยู่ตรงปากหอยนะเออมันกัดแน่นอน
อืม ผมเห็นมีขนด้วยอ่ะ ที่เวลามันเดินใช่ไหมมันมีติ่งของมันยื่นออกมา
เอออันนั้นตีนมัน
ตีนมันเหรอ
อืม
อืมไม่ใช่ขนมันเหรอที่มันมีหนวดมันหรือเปล่า
บอตีนมันพามันตะกาวน้ำไป
อืม
หอยอ่ะ
หนวดมันด้วยเดี๋ยวสองอัน
ก็นั่นแหละ
เนาะ
ได้นี่เอา
ยะหนิงไม่ใช้แหนบถอนออก
แถวมันทำไมมันก็ตายเลยเนาะ
อืม
เนาะ
โอ้ย
อืมครับ
สร้างวา
มันเป็นธรรมชาติของมัน
นะ
เป็นธรรมชาติของ
อืม
อืม
หอยมันไม่เกี่ยวคุณพี่
กินทั้งหนวดกินทั้งนี้มันเลยเขาก็กินหมดกินทั้ง
เนาะ
อัน
กินทั้งหนวดกินทั้งเขา
อุจจาระมันด้วยผุนแล้ว
อืม
แห้งแสบหอยเดือ
เนาะ
นะ
เนาะ
สดสดเหรอหรือไง
มันแสบ
ไม่ต้องทำกับข้าวก่อน
อืมอืม
อืม
เห็นยายบอยาหนึ่ง
อืม
อืม
เห็นไหม
เห็น
เห็นเห็น
8 นาทีแล้วขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม
subscribe แล้วก็ไปช่วยกดให้ย่าหนิงพี่แดง
อืม
แล้วก็น้าตายด้วยค่ะแล้วก็คุณยายด้วยนะคะ3-4พี่น้องอยู่ตรงนี้น้าตายเขาก็มาเยี่ยมยายตั้งแต่ยายเป็นโควิดเขาก็ไม่ได้มา
อืม อืม อืม
เขาจะมาเยี่ยมอย่าว่าน้าตายนะ ห้ามเอาอะไรไปลงที่หน้าตายหรือลงช่องใดช่องหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าคนอยู่นี่เป็นคนชาวบ้านทำยูทูบเบอร์เป็นธรรมดาเขาไม่ได้ไปฟาดใครแล้วเขาก็ไม่ได้ไปด่าใคร
อืม อืม
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นฝาก
แล้ว
FC ด้วยค่ะ
เราก็ไม่ได้ผิดกันกับกันเราก็
บายไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
ทะเลาะอะไรกันอืม
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
เนาะ
ยิ่ง
ค่ะ
อืม
หน้าตายิ่งไม่ทะเลาะด่าก็ด่าต่อหน้ามันเลย
อืม
อืม
จริง เรื่องจริง
อ๋อ
ไม่ได้คิดตัวอ่อนเม็ดนึง
อ่าจบคลิป
จบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ